ถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป ttb touch ของธนาคารทหารไทยธนชาต ที่ตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ กดเงินง่ายไม่ต้องใช้บัตรที่ตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ สะดวกปลอดภัยใกล้บ้าน บริการกดเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป ttb touch ของธนาคารทหารไทยธนชาต เพียงนำรหัสถอนเงิน 4 หลักไปทำรายการถอนเงินที่ตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ภายใน 30 นาที ถอนเงินสดได้สูงสุด 20,000 บาทต่อครั้ง ยอดรวม 50,000 บาทต่อวัน ฟรีค่าธรรมเนียม 2 ครั้งต่อเดือน หลังจากนั้นคิดค่าธรรมเนียม 10 บาทต่อรายการ มาดูวิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป ttb touch ของธนาคารทหารไทยธนชาต ที่ตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอป ttb touch ที่หน้าจอหลักแอป ttb touch เลือกเมนูถอนเงิน ใส่รหัสผ่านแอป ttb touch 6 หลัก เลือกบัญชีและจำนวนเงินที่ต้องการถอน จากนั้นกดถัดไป ใส่รหัสผ่านแอป ttb touch 6 หลัก จะได้รหัสถอนเงิน 4 หลัก ให้นำรหัสถอนเงินไปถอนเงินที่ตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ภายใน 30 นาที ที่ตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ให้กดปุ่มเริ่มทำรายการ จะเข้าสู่หน้าจอเลือกทำรายการให้กดปุ่มกดเงินไม่ใช้บัตร เลือกธนาคารอื่น เลือกธนาคารทหารไทยธนชาต กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน จากนั้นกดถูกต้อง กรอกรหัสกดเงิน 4 หลักที่ได้รับจากแอป ttb touch จากนั้นกดถูกต้องรับสลิป ตรวจสอบรายละเอียดการถอนเงิน จากนั้นกดถูกต้อง ทำรายการถอนเงินสำเร็จให้ท่านหยิบเงินจากช่องรับเงิน ท่านสามารถดูหลักฐานการถอนเงินที่รายการเดินบัญชีบนแอป ttb touch ของท่าน เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป ttb touch ของธนาคารทหารไทยธนชาต ที่ตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ ท่านสามารถถอนเงินสดไม่ใช้บัตรสูงสุด 20,000 บาทต่อครั้ง ยอดรวม 50,000 บาทต่อวัน โดยฟรีค่าธรรมเนียม 2 ครั้งต่อเดือน หลังจากนั้นคิดค่าธรรมเนียม 10 บาทต่อรายการ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ